สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำเมนู ให้ดูกันนะครับ อันนี้คือแช่น้ำก่อนนะครับ แช่เกลือใส่ ปลานะครับดับกลิ่นคาวนะครับ ปลาไหลนะครับ ปลาไหลปลาไหล ครับผมทุกคนเราก็จะทอดไข่นะครับ ทอดไข่ดาว รอให้ ปลามันโดนน้ำเกลือกัดก่อนนะครับ เพื่อให้มันไม่คาวมากนะครับ แก๊สครับ มันคนน่ากลัวเลยแก๊สก็ได้ แต่ย่านหายอึ๊บ ครับผมตอนนี้น้ำมันก็ร้อนแล้วนะครับ แล้วก็เอาไข่ลงไปเลยนะครับ ปึ๊บ มันติดกระทะครับ เสร็จแล้วนะครับ ลูกหนึ่งก็สุก อีกลูกหนึ่งก็สุกไม่มากนะครับ ประมาณนี้ ใบกะเพรานะครับ เดี๋ยวผมขอเวลาไปเด็ดก่อนครับ ครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวไปผัดกันครับ ครับผมแล้วก็เอาพริกแห้งนะครับ พริกสดก็ได้พริกแห้งครับแล้วแต่ความชอบนะครับ แต่ผมเลือกพริกแห้งนะครับ มันจะดับกลิ่นคาวนะครับ ของปลานะครับ แล้วก็กระเทียมนะครับ มาบดใส่กันนะครับตำก็ได้ครับแล้วแต่ ครับผมก็ กระเทียมนะครับกระเทียมใส่ลงไปด้วยนะครับ ครับผมแล้วก็ ผัดพริกให้มันสุกสักหน่อยก่อนนะครับ แล้วค่อยเอาปลาลงครับ ได้นะครับ เอาลงไปเลย ผัดให้สุกก่อนนะครับ แล้วค่อยปรุงเครื่อง ใส่รสดีนะครับ ใส่ชูรสนิดหน่อยนะครับ ใส่น้ำตาลนะครับ ใส่ซอสครับ ใส่น้ำมันหอยครับ ใส่ซีอิ๊วขาวครับ ใส่น้ำมันหอยนิดนึงนะครับ ครับผมก็ใส่ใบมะกรูดลงไปด้วยนะครับ เพื่อดับกลิ่นคาวนะครับ ใบมะกรูดในตู้เย็นเหลือสักนิดนะครับ เหี่ยวหมดแล้ว ครับผมทุกคนดูไปดูมาเหมือนผัดเผ็ดมากกว่านะครับ ตอนนี้ ก็จะผัดกะเพรา ครับผมทุกคนก็น้ำใส่ลงไปด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้มันเค็มเกินไปนะครับ หรือว่า รสชาติเข้มเกินไปนะครับ น้ำก็จะช่วยได้ครับ ก็ใส่น้ำปลาสักหน่อยนะครับ เพราะว่าเราใส่น้ำลงไปนะครับ เพื่อกันจืดนะครับ ก็ใส่ใบกะเพราลงไปนะครับ ก็สุกแล้วครับ เสร็จแล้วนะครับทุกคน
ขอโทษขอโทษขอโทษครับไอ้สัส
ผัดไข่ ข้าวนะครับทุกคน แต่ว่าข้าวมันบูดนะครับ คือผมลืมอุ่นข้าว ทุกคนดู ทำกับข้าวอย่างดี แต่มาดูกับข้าวมาดูข้าวอีกทีนึงข้าวบูด แต่ก็น่าจะกินได้อยู่
ไม่ได้แล้ว